โอ้
สิฮักสิฮัก
นี่ ได้แล้ว โอ้ ดิ อุ้ย ปาดโธ่
อื้อหือ
โอ้ ตัวนี้คักเลย มือบ่าวเวียงได้ปลูกนี่ บ่ธรรมดา สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเวียงสิมาปลูกมันแก้วให้เบิ่ง ปลูกมันกันเลย
มันบ่เต็มเนาะ อันนี้จะได้บ่ปลาดิ ปลานี่
สิประมาณนี้ ปลูกแล้วเลย พังเบิ่งประมาณ 3 เดือนเนาะ มาก่นเบิ่งว่ามันสิเป็นหัวหรือบ่ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศยามมื้อแลง นี่ แม่เฒ่าขุดอยู่ นี่ มื้อนี้สิมาก่นมันเด้อพี่น้อง เฮาปลูกได้เวลาประมาณเกือบ 3 เดือน
2 เดือนครึ่ง
ประมาณ 2 เดือน 2 เดือนครึ่งนี่แหละ ประมาณนี้เนาะ
เดือน 2
เฮาสิมาก่นเบิ่งว่ามันสิมีหัวใหญ่ส่ำใด มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง สิมีหัวหรือบ่ เบิ่งไปพร้อมๆ กันเลย อุ้ย เฮาเห็นแล้วหัวหนึ่ง โอ้ โอ้ หัวใหญ่เติบ
นี่ผลผลิตของเราเอง
เบิ่ง จับเบิ่งนี่ โอ้ ใหญ่เติบจนแบบ
อันนี้บ่ทัน
สิส่ำแขนเนาะ
อันนี้เพิ่นบ่ทันใหญ่
เกือบสิส่ำแขน มัน2 เดือนครึ่งเนาะ โอ้ได้อีกหัวหนึ่งว้าว โอ้ นี่คือมัน2 เดือนครึ่งยังบ่ฮอด3 เดือนเนาะพี่น้อง
ตัวนี้ยังหน่อยอยู่ค่ะไม่คือ
ป้า หัวใหญ่เติบ เกือบสิส่ำแขน
ตัวนี้รุดมาเลย
เนี่ย
<laughs> คือมันรุดออกมา
ประมาณนี้เนาะอ๋อ
ตัวนี้คือมันสิดึงบ่ใช่
โอ้ นี่สิเป็นฝีมือบ่าวเวียงได้ปลูกนี่ บ่ธรรมดา
แล้วก็ ใส่
โอ้
มันสิฮักสิฮักมั้ง
นี่ ได้แล้วโอ้ โอ้ใหญ่เติบ กำลังพอดีกินใช่ไหมเนาะพี่น้อง กำลังพอดีกินเลยอ่อนๆแซ่บๆเลยนะนี่ มันนี่สิเป็นสีไข่เนาะนี่ อันนี้ นี่เราก็เจออีกแล้วพี่น้องโอ้ เจออีกแล้ว มานี่เลยดี
มันยากมันยาก
โอ้หัวนี่ใหญ่เติบ
มันใหญ่ปานใดแต่มันเพิ่นยาก
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ชิดเอาขึ้นมา โอ้ ส่ำแขนเลยตัวนี้พี่น้อง
นี่หัวหนึ่ง
ปาโท
นี่เป็นหัวหนึ่ง
2 เดือนครึ่ง
นี่เป็นยังมีติ่งเพิ่นไปอยู่เลย นี่เป็นติ่งมันอย่าดึงอย่าดึง
ถือว่าโอเคเนาะ
หัวบ่ใหญ่ตัวนี้
อันนี้มันปลูกธรรมชาติได้นี่ เราบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลย ปลูกแล้วก็รดน้ำเอา ธรรมชาติเลย ปลูกไว้กินนี่แหละเนาะในครอบครัว บ่ได้ปลูกไปขายไปหยังเนาะ ก็ถือว่าโอเคส่ำนี้ โอ้ดิ อุ้ย ปาโท
จับกันนะ
โอ้ตัวนี้คักอีหลี ปาบักยาวตัวนี้
หัวนี้แม่งจอ
โอ้ยยังนี่ จะมีแมงใหม่มาจอมันเนาะตัวนี้ จอใหม่ๆเลยเด้นี่ นี่พี่น้องมันที่เราได้ มันที่เรากลนมาได้เนาะนี่ ที่ประมาณนี้เลยโอ้ มีหัวใหญ่หลายหัวอยู่นะพี่น้อง นี่ สิประมาณนี้เนาะ มันเราปลูกได้2เดือน2เดือนครึ่ง ประมาณนี้เนาะ ปกติมันต้อง3เดือนมันจั่งสิใหญ่กว่านี้ก็ระดับนี้ก็ถือว่า ใหญ่เติบ พอใช้ได้เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังนึ่งมันอยู่เนาะ กำลังสิสุกแล้วล่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน นี่ สุกแล้วพี่น้อง มัน ย้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มันนี่สิเป็น2เดือนกับ20มื้อเนาะพี่น้อง มันนี่ นี่ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ เบิ่ง ปาดโต ปาด ฮ้อนเด้นี่ นี่ ปาดโต คักอีหลีพี่น้อง เป่าก่อนมันฮ้อน อ้าวคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องแต่ถ้ามักก็ กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง ปลูกมันก็ปลูกกินเองเนาะ เราบ่ได้ปลูกขายปลูกหยังดอกปลูกกินตามเรือนตามหยังนั่นแหละ พอได้กินพอบ่ได้ซื้อเขาเนาะพี่น้อง โอเคเนาะคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย